มาจ้า เริ่มแรกแหกหมานพี่น้องจ๋า กอใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กอใหญ่ๆ เลยค่ะ สวยๆ เลย ตาย ยายจะนั่งทับเห็ด ไม่ใช่ไอ้ดอกพี่น้อง ตาย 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 ไปทางไหนก็มีแต่เห็ด ขยับตัวไม่ได้เลยพี่น้อง เอ้า อย่าว่างี้งั้นเลย เอางี้ก่อนพี่น้องเนาะ ดูจักนิดก่อนไป ว่ามันหลายขนาดไหนพี่น้อง ค่อยเก็บเนาะ มันมีแต่เห็ดน่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่เห็ด ดูอันนู้นเถอะ เป็นแพไปเลยน่ะพี่น้อง ดูอันนี้เป็นแพเลยพี่น้องจ๋า ดูเขาเป็นแถวไปเลยพี่น้อง นะ มากจริงๆ พี่น้อง ดูจักนิดก่อนเนาะว่ามันเยอะขนาดไหนพี่น้อง เดี๋ยวหันมาทางนี้ ซาบลาบด้วย ยายสนจนจะไม่กล้าเดินพี่น้อง มีแต่ดอกเห็ด มองไปทางไหนก็มีแต่ดอกเห็ดพี่น้อง ดู เห็ดทั้งนั้นพี่น้องจ๋า นะ ซาบราบไปเลย นะ ดงเห็ดเลยพี่น้อง เห็ดทั้งนั้นพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ เยอะมาก มีแต่ดอกใหญ่ๆ สวยๆ งามๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวหันมาเอาเลาะคุก่อนเนาะพี่น้อง ไม่ใช่ไอ้ดอกที่ยองๆ นี่ กลัวเหยียบ หลายคัก โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ๋ย ไอ้หลายไปละ เคยเห็นเห็ดบ้านนี่หลายปานนี้จักที ปีนี้แหละพี่น้อง มีปีนี้แหละที่ว่าเห็ดหลายพี่น้อง แต่ว่าเห็ดหลายที่สุด มีปีนี้แหละ ไม่ว่าเห็ดผึ้ง ไม่ว่าเห็ด โคนเนาะ เห็ดมัน อันนี้ก็เรียกเห็ดมันปูดำ พวกเห็ดโคน เห็ด อุ้ย ยายจะทำไงไว้เนี่ย ถ้าถอนก็อย่างกันนี่เด็กพี่น้อง งานเข้า ดินติดขึ้นมา จะต้องได้สองเด้งไง เอาไปกองไว้อีก เดี๋ยวไปตัดใหม่อีกเด้อพี่น้อง อุ้ย ต้นใหญ่ๆ เลย อ้ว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  อุ้ย อันนี้เอามือจกลงไปแห่งตะลู่ ความรู้สึกของยายพี่น้องเอ้ย แม่โดนนิ้วยายเนี่ย ขามันใหญ่ๆ อวบๆ อัวอัวเลยเนี่ย ยังเป็นตาสะออน เอากระตูดถังนี่ก่อน พูดก็พูดซะเด้อพี่น้อง ยายไม่ค่อยถอนเห็ด แล้วต้นซาด เดี๋ยวปีหน้าเขาไม่งอกมาให้เอ็งกินอีกพี่น้อง แต่ถอนมา แต่ถอนก็ยังกันนี่แล้ว สองเด้งสามเด้งนี่แล้ว ต้องมานั่งเลือกอีก อ่ะ ติดดินมาอีก ขออนุญาตเหมือนเดิมจ้า กรรไกรตัดแก็บๆ ง่ายดี ไม่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง ที่ว่าตัดนี่ อย่ามอสไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่ห้ามค่ะ เพราะว่าตัดมันก็รัดใหม่ ถ้าถอนเขาถึงห้าม ไม่ตัดเดี๋ยวเขาก็ตาย หลายจริงๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นอีกก่อน เชิงมีลมนะพี่น้อง ลมเชิงแรง กลัวคือกันแต่กลัวต้นไม้ล้มทับพี่น้องเอ้ย เก็บสุ่มสี่สุ่มห้า ลมแรงๆ ก็ย่านคือกันละพี่น้องเนาะ กินนี่ไม่เท่าไรดอกนะพี่น้อง แต่ไอ้เก็บนี่นะ วันไหนไม่ได้ออกมานี่ ปะปะปะ ใจตึ๊บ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 เลยเด้พี่น้อง ก็รู้เนาะ รู้ป่ามันเนาะพี่น้อง บอกโอ้ย ปานนี้เห็ดเฒ่าทิ้งหมดละมั้ง ใจตะงึดตะงึดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย วันไหนฝนจะหยุดตก วันไหนฝนจะหยุดตก ตก 3 วันซ้อน มันนิ่ม มันจึงจะเด็ดยากพี่น้อง มันนิ่ม รากมันจะขึ้นมาพร้อม ต้องให้เขาหนาวๆ อุณหภูมิตอนกลางคืนหนาวๆ +1 +2 น่าจะเก็บง่าย หักเอา หักเอา ยิ่งแต่ติดลบยิ่งแต่มันพี่น้อง หนาวก็หนาว เอากรรไกรเขี่ยปุ๊กปุ๊กหลุดออกมาเลยเด้พี่น้อง ถ้าติดลบน่ะ ดอนเห็ดสับหลาบอยู่นะ ต้องไปทางไหนเลย ยายสนวันนี้อยู่ป่านี่แก่หมดวันเลยแหละ มาเด้อพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า ใครจิเอาไปต้ม เอาไปกล้อยก็ทำได้หมดหลายเมนู ทอดมันก็ได้ ทำทอดมันก็ได้ ผัดใส่ผักกาดดองแซ่บเวอร์พี่น้อง เขาเรียกทำอะไรให้ทำไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นพี่น้องเอ๋ย โอ้ย นุ่นไอหลายไป ไอมันหลายไปพี่น้อง ปะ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  ตัดก็บ่ถืก ดูเถอะ ก็เป็นไอ้ราหมด มันทับกันหลาย มันหนาหลาย มันก็เป็นราพี่น้อง คือจะเอาไม่ได้ดอกอีกอนี่ อย่างแท้ก็ต้องถอนแหละ ถอนให้เขาหายใจจักหน่อยเนาะ ปีหน้าจะได้งอกห่างๆ เอามีดตัดกะ ถ้าสองมือน่ะพี่น้อง เอามือหนึ่งจับ เอามือหนึ่งมีดตัด ก็ไม่เป็นไรดอก มันก็ง่าย แต่อันนี้มือหนึ่งถือกล้องเนาะพี่น้อง มันก็เลยเชิงจะยากจักหน่อยหนึ่ง ก็เลยต้องใช้วิธีเอากรรไกรเนาะ นั่นน่ะ เขางอกเป็นแพ ถ้าเขาได้งอกพี่น้อง เป็นแผ่นเขาดัง เป็นแผ่นไปเลยด้วย ถ้าเขาได้งอก เอาไว้ให้ปีหน้าเขา ต่อลูกกุเลย เอาไว้ให้เขาปีหน้าเขางอกอีก อุ้ย อันนั้นกับยังใหญ่ ใบใหญ่มาก เห็ดไอ้มากระบายดอกพี่น้องเขาน่ะ นี่ เต็มไปหมดพี่น้องจ๋า เห็ดทั้งนั้น สาบดาบเลยพี่น้อง บอกยายเก็บทุกวันเอาไปไหนละบ้าย ทั้งขายทั้งกินทั้งแจกพี่น้อง เห็นว่ายายหาเจอป่าอย่างกันนี่ คนอื่นเขาหาไม่เจอดอกนะ แล้วเขาถามยายก็ไม่บอกเขาด้วย ทำไมถึงไม่บอก ถ้าบอกปีหน้าปีหลังเองก็ไม่ได้กินพี่น้อง ถ้าลำพังแต่เก็บกินไม่เท่าไรดอก เองเก็บขาย พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ทำไมว่า ยายทำไมไม่ถอนเอาเลย ถอนเอาเลย ถอนไม่ได้ดอกพี่น้อง รากติด ไอ้ขี้ดินน่ะ มากะราก แล้วก็มาติดเต็ม ยายไม่มีเวลาไปทำ ยายก็เลยเก็บสะอาดอย่างกันนี่ไปเลย เพราะว่ายายเก็บไปขาย แต่จิเล่าให้ฟังจักนิด อย่ารำคาญกันเด้อพี่น้อง ได้เงินเห็ดนี่ได้เงินผลไม้เด้อพี่น้องเอ้ย พูดซะง่ายๆ กลับบ้านไม่ได้ซื้อบัตรรถเมล์ไปเนาะพี่น้อง ตั๋วเครื่องบินพี่น้อง แต่อันนี้เด้ มันก็ได้ค่าเครื่องบินย้อนอยู่เด้พี่น้อง แต่ละปีน่ะ ค่าเครื่องบิน 700-800 ยูโรนี่กะ จะแค่เก็บเห็ดนี่กะ หม้อได้ไปแล้วเด้พี่น้อง ตั๋วเครื่องบินใบหนึ่ง อันนี้เขาเฒ่าใบเขาไหม้แล้ว อย่าเอาเลย ช่วงมันแล้งๆ พี่น้อง อันนี้ช่วงเขาแล้งๆ เขาเหี่ยว พอเขาเหี่ยว พอเขาโดนฝนแล้วเขาจะเป็นลักษณะนี้พี่น้องจ๋า ช่วงฝนทิ้งช่วงไปหลายวันเติบ ใบเขาจะไหม้ ยายก็ได้ค่าเครื่องบินย้อนเด้ เห็ดนี่นะ อย่าว่าเด้อ ค่าผลไม้ก็ได้เอาไปต้อนลูกต้อนเต้าเนาะพี่น้อง ขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย บางทีภาพก็หลุดเฟรม มองซ้ายแลขวาลืมข่าว อันนี้เห็นไหมล่ะ เนี่ย บางคลิปน่ะ ถ้าวันไหนอะฟ้ามืดนะพี่น้อง ยายจะเก็บช้า ยาย ก็นี่เห็นไหมล่ะ เห็ดเมาเด้พี่น้อง ไอ้ยังคือกันนี่ ใกล้ๆ กันนี่ นี่ เห็ดเมากินได้สักที่ไหนแล้วนี่พี่น้อง กลัวมับตาไม่ดีนี่ป่า ตอนไปเลือก เลือกไม่ดีเลยที่ตายคอรอเด้พี่น้องเนาะ เขาเรียก myrkkysieni บ้านนี่ เห็ดพิษ เห็ดเมา โอ้ย ไอมากไป เงือดหลายแต่เห็ดบ้านนี่ บ้านนี่แหละ อุ้ย อันนี้ก็คือกันนี่ บ่กล้าเด้อ เอากรรไกรไปเขี่ยแล้วพี่น้อง เนี่ย อันนี้คือจะเป็นเห็ดเมาสองดอกนี่ มันเน่าอยู่ติดกันนี่ เอ้ย ยายสนเช็ดกรรไกรก่อน บ่กล้าคือกันละ ย้านตายพี่น้อง เฒ่าๆ อย่างกันนี่ก็ย้านตายคือกันเด้ เห็นว่ากระไดเนาะ ส่ำตายนี่ใครจะบ่ย้านเนาะพี่น้องเนาะ เมาเห็ดตายเขาลือไปหมดทั่วโลกพุ้นแล้ว สมัยทุกวันสมัยเทคโนโลยีเนาะพี่น้องเนาะ เกิดยายสนเมาเห็ดตายนี่ป้าอยากอายเขาเออ อยู่จักกะจักปีเนาะพี่น้อง จะมาหาเก็บเห็ดเมาไปกินนี่ อายเขาเออ ไม่กล้าตายย้อนเห็ดดอกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เก็บเห็ดกับยายสน งามๆ ทั้งนั้น นั่งหมุนไปหมุนมาพี่น้อง 10 กว่านาทีแล้วนี่ เอาดอกใหญ่ๆ นี่เถอะ นั่นน่ะ ไม่อยากถอน เอาไว้เขางอกอีกปีหน้า ตอเขา ให้ตอเขาไว้งอกอีกปีหน้าพี่น้อง เห็นเขาดอกใหญ่เลยไม่กล้าถอน เดี๋ยวไปเอาอีดอกโน้นก่อนพี่น้องจ๋า หลายๆ ไป มาเด้อ เก็บเห็ดพี่น้องเอ๋ย อันนี้หน่วยคริสต์มาสพี่น้อง อันนี้เขาเรียกหน่วยคริสต์มาส ไม่ใช่หน่วยสนนะ หน่วยสนจะกลมๆ สั้นๆ อันนี้หน่วยคริสต์มาส อันนี้เห็ด โอ้ย ยายเปียกเมิด ยายนั่งกระตอดอยู่ในตะลุกนี่ ไม่ได้ใส่กางเกงกันฝนมา หังกาขึ้นซะเด้อยายเอ้ย เนาะ งามๆ ทั้งนั้น ขึ้นลาอันนี้ เอ้า เหากวางเห็บกวางหนาวปานนี้ยังมีอยู่เนาะ ยังบินมาจับขนตายาย อันนี้ช้ำ มันดำ รอยมันเหี่ยว พอมันเหี่ยวแล้วมันโดนน้ำพี่น้อง ป่ะ เอาอีดอนนี่ซะเถอะ คาใจพี่น้องเอ้ย ยังค่อยจบคลิปเนาะ เอ็งวนดูเมื่อกี้นี่ แต่หมู่นี่ไม่เอามันดอก เอาไว้เขาเกิดปีหน้า เอาไว้เขาเป็นเชื้อปีหน้าหมู่นี่ รอยเขาแล้ง เขาแล้งมาพักนึง พอเขาแล้งมาพักนึงแล้วทีนี้เขาก็มาโดนฝน มันก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้อง ดู อีแถวนี่ก็จะเอาได้ไหมเนี่ย อีแถวนี่ ดูก่อนเด้อ เน่าหมดแล้วบ่ ไม่ใช่เน่าไปแล้วนี่พี่น้อง เนี่ยขึ้นราจริงๆ พี่น้องจ๋า กอใหญ่หลายก็ขึ้นราไง ก็ถอนเถอะ มันกอใหญ่ ปีหน้ามันจะได้บางๆ กว่านี้ ปีหน้ามันจะได้บาง เห็นไหม มันหนามาก มันหนามาก มันก็กินไม่ได้ อันนี้อย่างงามเลยพี่น้องจ้า สวยด้วย งามด้วย นะ เห็ดอันนี้เขาจะเป็นรูในกลางเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่ต้องฉีก ยายจะเน้นนักเน้นหนา ต้องฉีก ไม่ใช่ ถ้าไม่ฉีกเดี๋ยวกลัวไส้เดือนกลัวทากพี่น้อง กอใหญ่มาก เอาได้กี่ดอกเนาะ มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ด อุ้ย ยายตกใจ เห็นเงาอะไร <laughs> ย่านหมี เสียงมันดังกรอบแกรบกรอบแกรบ เออ เอางี้เถอะพี่น้อง ตกใจไหม กำลังออนซอนเห็ดเนาะพี่น้อง เสียงใบไม้แรงๆ กลัวได้คนเดียว เขากอใหญ่โพด เขาก็เลยขึ้นรา อันนี้ก็ไว้ปีหน้า เอ้า ว่าจิพอแค่นี้ เอาตรงนี้อีกจักหน่อยเถอะป้าพี่น้องเอ้ย แถมจักนิดเถอะป้า เห็นมันต้นใหญ่ เอาจักหน่อยเถอะเนาะ ถอนมันก็ฟินได้เนาะพี่น้องเนาะ มันดังกรอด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 เนาะพี่น้อง แต่มันก็ได้หลายเด้งนี่แหละ ถอนมาแล้วก็มาตัดราก ถ้าไม่ตัดรากหอบไปเด้งที่สามนั่น จุกแอกเลยพี่น้อง โยนใส่ถัง โยนใส่ถัง พอไปถึงบ้านป่า ขุดถังหนึ่ง 2 ชั่วโมงยังไม่แล้วอยู่ อันนี้เอาไม่ได้ ขี้ดินร่วงใส่ดอกก็ไปแปรงปัดเขี่ยอยู่แงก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 อยู่ เคยมีประสบการณ์แล้วพี่น้อง ที่เรียนรู้มาเยอะแล้ว มาใหม่ๆ ยังไม่ได้เรียนรู้ ทีนี้เรียนรู้มาเยอะพี่น้อง ในการถอนก็คือกันพี่น้อง ปีแรกก็หลายอยู่ดอก ปีที่สองค่อยบาง ค่อยบาง ปีที่สาม ปีที่สี่มิดจัด หาเห็ดที่เก็บก็ไม่มี ดับแนวพี่น้อง นั่นแหละ ถึงมาทนเอากรรไกรตัดอยู่แงบแงบอยู่นี่พี่น้อง ถนอมด้วย ถนอมไว้กินหลายๆ ปี นี่แหละ เขาถึงถามว่า โซน เธอไปเอาเห็ดตรงไหน ทำไมเยอะแท้ ฉันหาทำไมไม่มี ช่วยไม่ได้ละพี่ดิด อยากถอนทำไมล่ะ ดับแนวหมด โซนเก็บโซนไม่ถอนเนาะ โซนตัดเอา ถึงเวลาโซนก็ขับรถดิ่งมาจอดปก เอาจนพายเซ เล่นอีตาถอนไม่ถอนปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม ปีสี่ หาจะกินก็บ่มี ช่วยไม่ได้ อุ้ย เยอะมากเลยพี่น้องจ๋า ไม่ว่ากอไหนกำจนเต็มกำมืออะยะเนาะพี่น้อง
ค่ะ ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์ หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆ ไปด้วยเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ